เคยผ่าซีสต์ที่รังไข่อะค่ะเป็นถุงน้ำ3 ครั้งแล้วก็ส่วนตัวมี hyperthyroid อะค่ะแล้วก็ มีท่อนำไข่ตันไปพบคุณหมอ ครั้งแรกคือปรึกษาเรื่องมีบุตรยากเนี่ยค่ะ วันที่เราเริ่มทำเริ่มเจอว่าภาวะเรามียังไงมีซีสต์ที่เป็นถุงน้ำเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอก็ให้ทานยากดซีสต์ คุณหมอละเอียดใจเย็นแล้วก็ ให้คำปรึกษาที่ดีมากค่ะจน เราก็ดำเนินการเริ่มทำครั้งแรกก็คือเป็นทำเด็กหลอดแก้วก่อนค่ะยังไม่ทำ icsi ก็ครั้งแรกก็ติดค่ะ ติด ทีนี้ก็เริ่มไปฝากท้องที่พญาไทมีอาการผิดปกติคือมือเริ่มสั่น แล้วก็ หัวใจเต้นเร็วมาก ก็มาหาคุณหมอคุณหมอนัดว่าฟังผลหลังจากที่ใส่ตัวอ่อนไปนะคะนัดฟังผลว่าติดไม่ติดอะไรเงี้ยค่ะวันนั้นเราก็ได้รู้ว่า เรามี hyperthyroid ซึ่งสูงมาก แล้วก็ ต้องขอบคุณ คุณหมอพรพุชงอะค่ะเป็นแฟนของอาจารย์พิทักษ์ที่ว่า แก ผิดสังเกตว่าเอ้ยลองตรวจไทรอยด์ไหมเพราะอาการมันน่าจะใช่อะไรเงี้ยค่ะก็เลยตรวจก็พบจริงๆทีนี้อาจารย์กับแฟนก็ช่วยเรา ทั้งสองคนนะคะคือช่วยดูคุณหมออาจารย์พิทักษ์ก็ดูแลเรื่องตั้งครรภ์แล้วก็คุณหมอพรพุชงก็ส่งกิ๊บไปตรวจกับ คุณหมอที่แผนกต่อมไร้ท่อ ก็ทานยาตอนนั้นทานยาไทรอยด์จำได้เลยค่ะวันหนึ่งอะ12 เม็ด สุดท้าย ไม่
สุด
หลุด ก็ คุณหมอพิทักษ์ก็บอกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเริ่มกันใหม่ พอมาเริ่มใหม่ครั้งที่2สรุปว่า ไข่ที่เราเตรียมไปอย่างเงี้ยค่ะพอวันจะเก็บไข่คุณหมอนัดมาว่า ไข่ไม่ดีนะ ก็เดี๋ยวเราทำใหม่ไข่ไม่สมบูรณ์ก็โอเคไม่เป็นไรก็หยุดทุกอย่างไปก็มาเริ่มครั้งที่3ครั้งที่3ครั้งนี้ก็วอร์มตัวเต็มที่ดูแลเต็มที่คุณหมอให้คำปรึกษาดีทุกอย่างช่วยเหลือ แล้วก็ ใส่ใจ คุณหมอใจเย็นคุณหมออธิบายทุกขั้นตอน จนแบบ เรา ไม่รู้จะขอบคุณคุณหมอยังไงที่วันนี้ เราได้ลูกชายที่น่ารักทั้งสองคนมาค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
เพราะคุณหมอใจเย็นนะครับแกก็ดูแลพวกเราอย่างดีอะครับแล้วก็อธิบายคำการอธิบายการพูดคุยเนี่ยแกละเอียดอยู่พอสมควรเลยครับ
คือทุกครั้งที่เวลาไปตรวจอะค่ะตรวจเสร็จแกก็จะ นั่งอธิบายจนกว่าเราจะเข้าใจ แกให้กำลังใจเราด้วยอะค่ะ
ครับ